รายพระนามพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ 1 ถึงปัจจุบัน รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ระยะเวลาครองราชย์ 27 ปี รัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ระยะเวลาครองราชย์ 15 ปี รัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ระยะเวลาครองราชย์ 27 ปี รัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ระยะเวลาครองราชย์ 17 ปี รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ระยะเวลาครองราชย์ 42 ปี รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ระยะเวลาครองราชย์ 15 ปี รัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ระยะเวลาครองราชย์ 9 ปี รัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ระยะเวลาครองราชย์ 12 ปี รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ระยะเวลาครองราชย์ 70 ปี รัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว